สวัสดีครับโมเมรถสร้างนะครับผม อ่าวันนี้สินค้าที่ ออเดอร์เข้ามารอบแรกนะครับ สินค้าได้มาถึงเรียบร้อยนะครับ เตรียม แพ็คอ่าส่งให้ลูกค้านะครับผมเดี๋ยวต้องแกะออกมาเช็คก่อนนะครับ สินค้าเพิ่งถึงเมื่อเช้านะครับ ทั้งหมด สิบเอ็ด ชุดนะครับ ท่านที่ มัดจำมาเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะ แกะสินค้าเช็คก่อนนะครับผมแล้วก็จะจัดส่งให้รอบบ่ายวันนี้นะครับผม เกิดท่านใดสนใจชุด kit นะผมก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับผมที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด สอง เก้า สาม ศูนย์ สาม หก หก นะครับ สามารถแอดไลน์ได้เบอร์นี้เลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าข้างใน เช็คสินค้ากันว่าข้างในเป็นอะไรมีอะไรเสียหายหรือเปล่าก่อนส่งให้ลูกค้านะครับผมเราต้องเช็คทุกครั้งนะครับผม เกิดการล่าช้า นิดหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับผม อ่าเราให้ชัวร์ดีกว่าครับผมจะได้ส่งไปแล้วจะได้ ไม่ต้องส่งไปส่งกลับหลายรอบนะครับ จะได้ไม่มีการผิดพลาดนะครับผม อ่าก็ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคน อ่า เที่ยวเฉลิมฉลองกันยังมีความสุขนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนึกถึงความปลอดภัยนะครับผมดื่มไม่ขับนะครับผม โอเคสำหรับโมเมรถสร้างวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ